พื้นที่ภายใน อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับระยะทาง เรา ได้ สามสิบแปดจุดหก กิโลเมตรแล้วนะครับ จากที่ปั่นวนมาจาก จุดกลับตัวนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่จะให้ นักปั่น ได้มา ออกแรงนิดนึง นะครับเพื่อที่จะ ให้ปั่นภายในพื้นที่ที่ มีความสวยงามเส้นทางสวยงาม ใต้คันแดม อ่างเก็บน้ำบางพระ
เราเราขึ้นทางนี้เลยใช่ไหม
อ่าขึ้นซ้ายเลยครับไปตามเส้นทางตรงนี้เลย นะครับแล้วก็ขากลับมาแล้วก็ลงฝั่งนู้นฝั่งขวามือ นะครับนี่คือเส้นทางที่สวยงาม นะครับ ดอกสะเหลา เริ่มโรยแล้ว นะครับความงดงามของธรรมชาติ เริ่ม เปลี่ยนผ่านแล้ว นะครับนี่คือพื้นที่ อ่างเก็บน้ำบางพระเส้นทาง ที่สวยงาม
เรามีดันเนินกันตรงนี้หน่อย
เราจะให้ ดันเนินตรงนี้นิดนึง
อ่า
นะครับแล้วเราจะให้นักปั่นไปวน
แล้วก็มาวงเวียน
มาวงเวียนแล้ววนกลับเลย
มาวงเวียนนี่
มาวงเวียนแล้ววนกลับเลย
เพราะเราไปทางนู้นไม่ได้ก็ปิดแล้วมาวงเวียนนี่
อ่าเขาปิดเพราะว่าประตูสี่ปิดนะครับมันทำให้เราต้อง
มาวงเวียนนี่
วกกลับมา อ่านะครับ
เราถ่ายรูปวงเวียนแป๊บนึง
อ่าได้เลยได้เลย